โอ้ยละนอ นอ นวลนวล เอ้ย แม่นว่าโนนายขันถูกถูกท่านถูกทุกท่านที่มีชาติเป็นมนุษย์เพียงแต่น้ำสมมุติว่าคนหลายล้นพี่คนเอ้ยคนจังว่าคนคนนี้มันหลายแนวเป็นตานายนั้นได้พอกายของคนถูกจันไปดังหุ่มพอพันเด้อคุณพอประจักษ์ว่ากีสันพันสื่อของผูกมีใจสูงกับไอ้โนเกินสัตว์ทั่วแดนดินฟ้าอีกตอนหนึ่งน้ำสยาเลยเอินเป็นความมนุษย์ชาติความอำนาจเจงกาแนวเท่าบ่มีพวกเด้อพอพวกเด้อแม่พวกมนุษย์ชาตินี้มีสื่อใจสูงสังขารปลูกเด้อแม่ละไปมาแต่เดิมตอนลำบุกขลายังเพิ่มเติมมาวางเป่า วางเป่านำเต่าปลูกว่าไว้คนใดเก่าขาดคนเด้อพอมนุษย์อยู่ร่วมบ้านร่วมพวกเป็นฝูงน้ำเต้าปลูกเก่าไอ้นอเป็นคนเกิดมาตอนตอนคนเอ้ยคนขั้นบ่มีมาสากโลกากะย่างวางย่างวางเป็นสัตกาศวางวิญญาณเจ้าปันเปโลกแท้แท้พอท่านเกิดหินแก่นยังเป็นแดนวิญญาณทองเที่ยวพันเกี่ยวลมเอ้ยลมกันยังเที่ยวไฟไตวายโยลมเป่าเกิดมีน้ำเต่าพระพรหมเจ้าผ่อนลงน้ำเต่าเกิดเด้อแม่นอยู่ส่องเรียกซื้อสัตหะสุริยาผิดผิดผลควันลงเอากลายเป็นเต่าสัตว์ฝูงสัตว์โลกเกิดมีมากน้ำเต่าฝูงขืนก่อนเข้าในมักเต่าบังเกิดเป็นเหตุหินแก่นในนั้นเกิดเป็นตัวได้คนเอ้ยคนจังมีไก่ศพเสือกับควันเป็นหมอกระดอกบ่มีกับจอนพุทธขึ้นวางเทิงเถิงได้ล้านปีกว่าก็เลยเย็นเถิงได้ล้านปีกว่าก็เลยเย็นก็จังเห็นเน็ตไปใหญ่ตัวมาได้ในฟุ้งขันสีลาเป็นเปลือกคนได้เลือกนำเต้ามาเท่าทั่วกัน